It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ C2 นะคะ ก็อยู่กับหน้าเกม caishen wins อาแปะน้อยนะคะ ก็โอ้โหเจอกันอีกแล้วนะคะ กับอาแปะของเราเราก็เล่นในรอบเที่ยงเลย bonus time รอบเที่ยงเลยทุกคนก็โหไม่รู้ว่า อากาศร้อนๆแบบนี้มันจะแบบเดือดหรือเปล่าทุกคนจะปังปุริเยหรือว่าจะแบบ จะไม่รู้อะเนาะ <laughs> ก็ทุกคนก็ใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะโอเค ทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะอยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ รอบนี้ก็ทุน 1,000 เลยนะคะ ก็โอ้โหทุนจากรอบที่แล้วเลยนะคะ ก็ขอจัดที่ bet 10ก่อนเลยทุกคนไปจาก bet 10ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าไม่กล้าไป bet 20เพราะว่ากลัวว่ามันตกหลุมดำหรือว่ามันแห้วอะทุกคนแล้วเราพาทุนมาแค่ 1,000 เองไง โอเคทุกคนแล้วก็ bet 10ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็มันเป็น bet ครึ่งๆกลางๆเนาะไม่ได้ว่าต่ำเกิน โอ้โห ตอนนี้คือมา12 ฟรีสปินเพิ่งเห็นอ่ะ มา สวยมากเลยอะปกติคือได้สูงสุดคือ10เองใช่ไหมรอบนี้มา12เลยทุกคน ก็หมุนข้างล่างก่อน ข้างบนต่อไป โอ้ยยังบอกได้อยู่มา4สวยงาม ก็รอบนี้คือเล่นในช่วง bonus time รอบเที่ยงเลยนะคะ ก็โอ้โหเป็นกำลังใจด้วยนะคะ รอบเที่ยงคือไม่ค่อยได้จัดอะทุกคน เพราะว่ารอบเที่ยงเราไม่ค่อยถูกชะตากับมันเลยจริงๆเพราะเล่นที่ไรก็คือตกหลุมดำไม่ก็ไม่จ่ายอะ แต่ก็รอบนี้คือแบบเห็นว่า bonus time มีคนก็แตกกันอยู่นะ ก็เลยจัดสักหน่อยละกัน โอเค16 16แล้วกันนะทุกคน ก็มาดูทุกคนว่า bet 10เราจะเอาเรื่องหรือเปล่าหรือว่าจะแห้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจอีกรอบเลยทุกคน ก็ bonus time รอบนี้เลย ก็สำหรับใครที่แบบอยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะ หรือใครจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมหรือเทคนิคนะคะ ก็เราปักลิงก์ไว้แล้วทุกคนก็คือเข้ามาสอบถามกันได้เลย ก็ถ้าเกิดว่ามันปังปุริเยจริงๆทุกคนเดี๋ยวรอบบ่ายหรือรอบเย็นเรามาจัดกันต่อเลยทุกคน ก็คือแบบ มาดูนะว่าจะจัดกันเกมอะไรต่อทุกคน ก็น่าจะไม่พ้นจากอาแปะแล้วเนาะ โอ้โหจ่ายแบบนิ่งมาก300เองเหรอ น่าจะได้มีรอบ2ต่อแหละดูทรงแล้วอ่ะ คือมันไม่จ่ายมาน้อยมากเลย หรือว่ามันจะให้เราไปต่ออีกสักรอบ2รอบ กะจะเล่นแค่รอบเดียวด้วยซ้ำนะทุกคนแบบนึกว่ามันจะแบบคอมโบเล่นสัก2รอบ ให้มันแบบคอมโบสักรอบพอแล้วเราจะหยุด น่าจะได้เล่นอีกรอบหนึ่งแหละทุกคนดูทรงแล้วอ่ะ โอเคโอ้โหรอบสุดท้าย ช็อตเด่นเลยทุกคนเอาแปะมาจาก 1,400 เยนแล้วก็ combo ต่อเลยจ้าแล้วก็ยังไงต่อ combo อีก โอเคสวยอยู่มาจ้ามาต่อเนื่องเลข10สวยงามจ้า512โอ้โหมันมาจ่ายรอบสุดท้ายเลยดูทุกคนมาจ่ายรอบสุดท้ายเต็มแผงเลยดูสิ โอ้โหคือนึกว่าจะไม่รอด นึกว่าจะไม่รอดทุกคนคือแบบเต็มแผงเลยอ่ะคือมารอบสุดท้ายอาแปะนอนแล้วก็ได้มาเต็มๆเลย2,000 กว่าเลย มาจากเบส10เราทุกคนก็ใช้ได้เลยนะ เอาไงดีทุกคนขออีกสักรอบได้ไหมสักรอบนะ ถ้าหมดรอบนี้จริงๆก็ หรือไม่ตกหลุมดำหรือไม่ก็ไม่ตายทุกคนเราก็จะหยุดเลยขอแบบง่ายๆเรียวๆเนี่ย เอาจริงๆคือใครได้กำไรอยู่แล้วก็พอแล้วนะทุกคนแต่อันนี้เราโลภมากเอง อันนี้โลภมากเองทุกคน ก็อย่าหาทำตามนะคะเอาจริงๆก็กำไรก็นั่นสิทุกคนนี่สิอีกนิดเดียวเองอีกจะพ้นหลุมดำเลยนะ โอเคทุกคนก็ไม่ขอไปต่อดีกว่านะคะเพราะว่ากำไรเนี่ยจริงก็คือได้แล้วอ่ะเราเสือกไปต่อเองทุกคนก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็มีเลขใต้คลิปเลยนะคะแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ